ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาเปลี่ยนตัวนี้นะครับของเครื่องซักผ้า LG นะครับผม ตัวนี้ซื้อมาในราคา 550 บาทนะครับผม ตัวหมุนอันใหญ่เนี่ยครับ นี่ครับ นี่เครื่องซักผ้า LG ใช้มาหลายปีแล้วครับ จะ 10 ปีแล้วครับ น็อตที่ยึดก็จะมีประมาณ 5 ตัวนะครับ ตามจุดนี่เลยครับ ตามจุดที่เขามาร์กไว้ เดี๋ยวผมจะถอดนะครับ นี่นะครับผม
เออแต่
ลักษณะก็
ได้อาจจะเราแค่เธอเสร
เป็นแบบนี้นะครับ
ได้อมอยู่น้ำรถซีเลย
ฝั่งนี้ บาดฝั่งนี้เป็น
ลอยบ้าเจอ
มอเตอร์ ฝั่งนี้เป็นตัวหมุนเครื่องซักผ้านะครับ นี่ครับผม เครื่องมือถอดก็คือไขควงนะครับ แล้วก็ใส่ด้วยประแจเบอร์ 8 นะครับ อันนี้ไขควงตอกนะครับ พอเราคลายด้วยตัวนี้แล้วครับน็อตหลวมทั้ง 5 ตัวแล้ว ต่อไปเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ในการหมุนออก เพราะมันมีน้ำหนักเบา ถ้าเราใช้ตัวนี้น้ำหนักมันจะเยอะมากครับ มันจะหนัก มันจะหมุนลำบากครับ ต้องใช้ตัวนี้ครับ แค่หมุนออกเฉยๆนะ เพราะเราคลายด้วยตัวนี้ออกแล้ว เนื่องจากมันแน่น ทีนี้เราก็เอาออกด้วยตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็งัดตรงนี้นะครับ แล้วมันจะเจอรูน็อตตรงนี้ตัวเดียวนะครับ ก็คลายออก แล้วก็ข้างล่างก็จะหล่นเลยครับผม นี่นะครับ อันที่พังได้ออกมาแล้วครับ เราต้องหาวิธีเอาออกให้ได้นะครับ โดยใช้ไม้ง้างบ้างครับ ง้างเพื่อที่จะให้มันออกเนี่ยครับ ง้าง เดี๋ยวเอาใส่ก่อนนะครับผม ใส่ก็ต้องง้างเหมือนเดิมนะ แบบนี้นะครับ ง้างแล้วก็หาวิธีหมุนซ้ายหมุนขวาจนให้เข้าได้นะครับ ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ต้องเป็นของตรง อะไรนุ่งมันหนู
โอเคครับผม